สวัสดีค่ะมาฟังบทสรุปสุดท้ายของเรื่องเล่าจิ้งจอกภูเขาหิมะกันค่ะ โอฮุยจะเป็นยังไงต่อไปผุดหน้าทองจะหายเข้าใจผิดหรือไม่ในเรื่องเล่าจิ้งจอกภูเขาหิมะ อี พี ที่ยี่สิบห้า พ่อของท่านขับไล่ผู้คนเหล่านั้นลงจากเขากันมาแล้ว โอฮุยกอบหิมะดีดสกัดคนที่ล้มลงหวังช่วยผุดหน้าทอง แต่กลับมีเสียงหนึ่งดังก้องจากด้านบนว่า เป็นเราที่ปล่อยคน ไม่ต้องขวางมันไว้ เสียงนั้นเป็นของพุทธหน้าทองนั่นเอง โอฮุยจึงไม่ได้ซัดใครล้มลงไปอีก ที่ล้มลงแล้วก็ซัดใครจุดให้ เมื่อขยับตัวได้แล้วคนเหล่านั้นก็ลุกวิ่งหนีเตลิดไป เมื่อพุทธหน้าทองลงมาถึงตีนเขา ทั้งสองเผชิญหน้ากันยังไม่ทันได้พูดจาก็ได้ยินเสียงหิมะดังสวบสาบ ชาวยุทธที่ขึ้นเขาและรอดชีวิตในครั้งนี้ เมื่อลงมาได้ ล้วนกระจัดกระจายหลบหนีกันไปอย่างหมดสิ้น ภายใต้แสงจันทร์ เห็นคนผู้หนึ่งเดินกระโผลกกระเพกตรงเข้ามาหาโอฮุย ยื่นส่งห่อผ้าให้ คนผู้นั้นก็คือโตฮีเมงนั่นเอง นี่เป็นมรดกของแม่เจ้า ไม่ได้มีสิ่งใดขาดหายไปแม้แต่ชิ้นเดียว เจ้ารับไปเถอะ โอฮุยรับมา มือสั่นระริก ผุดหน้าทองมองด้านหลังของโตฮีเมงที่โผเพลจากไป และได้แต่คิดในใจว่า คนผู้นี้ปราดเปรื่อง รู้จักคนกว้างขวาง นับว่าเป็นอัจฉริยะผู้หนึ่ง คบหากับเรามากว่ายี่สิบปี แต่เพราะคิดผิดชั่ววูบ ทำให้ชีวิตพังพินาศเช่นนี้ น่าเสียดายจริงๆ ผุดหน้าทองนั้น ไม่รู้ว่าโตฮีเมงเป็นลูกพี่ลูกน้องกับแม่ของโอฮุย และยิ่งไม่รู้ว่าโอฮุยเป็นลูกกำพร้าที่ยี่สิบปีมานี้ตนเองคลุ่นคิดไม่เคยลืม พอหันมาเห็นลูกสาวใส่ชุดยาวของผู้ชาย ยืนอยู่กลางหิมะ จึงเข้าใจผิดคิดว่าลูกโดนย่ำยีหันมาพูดกับโอฮุยว่า ตามเรามา เมียวเยียกหลังร้องตามว่า ท่านพ่อเขาเป็น ผุดหน้าทองนั้นเมื่อได้ยินลูกสาวร้องเรียกจึงหันกลับมา แต่พอเห็นโอฮุยฉุดดึงลูกตนไว้ ความโกรธก็พุ่งพรวดเข้ามาทันใดตวาดว่า ทำอะไร ปลาดเข้าจับแขนโอฮุยพูดว่า ตังยีเจ้ารออยู่ที่นี่พอจะคุยกับคนผู้นี้ลำพัง แล้วชี้มือไปที่ยอดเขาลูกขวามือ ถึงแม้ไม่สูงเท่ายอดเขาผู้กันหยกแต่หินผาก็จะโงกงามอันตรายอยู่ไม่น้อย แล้วก็ทะยานนำหน้าขึ้นเขาไปก่อน โอฮุยหันมาฝากห่อผ้ากับนาง บอกว่าไม่เป็นไร จะลองตามไปดูว่าพ่อของนางนั้นจะพูดสิ่งใด นางรับห่อผ้ามา บอกว่าพ่อนางกำลังโมโหขอให้โอฮุยอ่อนข้อให้พ่อนางด้วย โอฮุยพยักหน้ารับปากนางก่อนทะยานตามพุทธหน้าทองไป บนเขานั้น เส้นทางคดเคี้ยว หากเหยียบพลาดพลั้งไปต้องพัดตกร่างแหลกสลายในทันที จึงต้องใช้ความระมัดระวังอย่างหนัก โอฮุยคิดในใจว่าพุทธหน้าทองคงจะกำลังทดสอบตนอยู่เป็นแน่ จึงใช้วิชาตัวเบาติดตามไปอย่างสุดกำลัง จนกระทั่งใกล้ถึงยอดเขาจึงมองเห็นร่างผอมสูงยืนตระหง่านลอยอยู่บนหินที่นูนออกมาจากริมผา เมื่อพุทธหน้าทองเห็นโอฮุยจึงเอ่ยว่า ดี น้อยคนนักที่จะกล้าตามขึ้นมา ว่าแล้วทั้งสองก็ตรงเข้าประมือกัน หนึ่งนั้นมีโทสะเพราะเข้าใจผิดคิดว่าล่วงเกินลูกสาวตนจึงพุ่งตรงเข้าใส่อย่างไม่ลังเล ส่วนอีกหนึ่งนั้นยังลังเลสงสัยตัดสินใจไม่ได้ว่าจะต่อกรกับคนที่เป็นสาเหตุให้ตนเองกำพร้าแถมยังอยู่ในสถานะพ่อของนางในดวงใจอย่างไรดี ดังนั้นจึงได้แต่ปัดป้องตั้งรับ จู่โจมกลับบ้างเมื่อมีจังหวะ แต่ไม่ได้มีความคิดประหัตประหารแต่ประการใด พอโต้ตอบกันไปมาพักใหญ่ เป็นพุทธหน้าทองที่กลับรั้งฝีมือไว้ ในใจผุดความเคลือบแคลงสงสัยหลายส่วน ถึงรูปร่างหน้าตา รวมทั้งฝีมือที่ตอบโต้กลับมา ว่าช่างมีส่วนคล้ายกับโอเจกตอเหลือประมาณ จนสุดท้าย ทั้งคู่ต่อสู้กันจนมาหยุดยืนยังโขดหินที่ยื่นออกมาโขดหนึ่ง ซึ่งโขดหินนี้รับน้ำหนักได้เพียงคนผู้เดียวเท่านั้น ขณะนั้น ผุดหน้าทองออกท่วงท่ากระเรียนขาวกลางปีก เผยจุดอ่อนที่มีเพียงสองสามีภรรยาโอเจกตอกับโอฮูหยินเท่านั้นที่ร่วงรู้และสลายได้ แต่โอฮุยกลับรู้จุดอ่อนนั้น ยิ่งทำให้ผุดหน้าทองมั่นใจว่า โอฮุยต้องเกี่ยวพันกับโอเจกตออย่างแน่แท้ จึงถอนใจยาว หลับตาลงรอความตายแต่โดยดี ซึ่งท่วงท่านี้ หากโอฮุยยกดาบกิ่งไม้ขึ้นก็สามารถฟันพุทธหน้าทองให้ตกจากโขดหินได้ แต่กลับนึกถึงคำพูดที่รับปากกับเมียวเยือกล้างไว้ แต่หากไม่ฟันออกไป รอจนพุทธหน้าทองใช้ท่ากระเรียนขาวกลางปีกจนครบท่วงท่า ตนเองนั้นจะต้องตายอย่างแน่นอน มาถึงทางแยกที่โอฮุยจะต้องเลือกแล้วว่า จะฟันฝ่ายตรงข้ามให้ตกลงไป หรือจะยอมร่วงหล่นลงไปเอง เมียวเยือกหลังนั้น ยืนรอทั้งสองอยู่กลางหิมะอยู่เนิ่นนาน ไม่เห็นทั้งคู่กลับลงมา จึงแก้ห่อผ้าที่โอฮุยมอบไปให้ออกช้าๆภายในเป็นเสื้อทารกหลายชุด กับรองเท้าคู่หนึ่ง และยังมีห่อผ้าสีเหลืองใบหนึ่ง บนผืนผ้านั้น ปักอักษรสีดำไว้ว่า พิชิตทั่วแผ่นดิน ไร้คนต่อต้าน ซึ่งเป็นของที่พ่อนางเมื่อครั้งนั้น สะบัดออกห่อหุ้มโอฮุยไว้นั่นเอง พี่โอ หากท่านเป็นอะไรไป อย่าห่วงกังวลว่าจะมีใครมารังแกทารกคนนี้ได้ เรื่องราวจบลงตรงนี้นะคะ กิมย้งเปิดเผยในบทตามว่าตัดสินใจไม่เขียนตอนท้ายต่อจนจบเพื่อสรุปผลให้แน่ชัด เพราะอยากให้คนอ่านได้จินตนาการตอนจบกันเอาเอง ความลึกลับซับซ้อนของใจมนุษย์ คุณธรรม ความรัก ความลับ และความโลภ มีอยู่ครบถ้วนในเรื่องนี้ หวังว่าความบันเทิงจะส่งต่อข้อคิดที่แทรกอยู่ในเรื่องให้กับทุกคนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันมาจนถึง อี พี สุดท้ายนี้ ฟังกันจนจบแล้วชอบไม่ชอบ อยากแนะนำตรงส่วนไหน ทิ้งข้อความเอาไว้ได้เลยนะคะ จะได้เก็บเอาไปปรับปรุงในเรื่องหน้า แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ